ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนโครเอเชียในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกครับสำหรับรายการนี้นะครับในการเล่นเกมเปิดสนามนะครับฝรั่งเศสนี้ถือว่าเสียรังวัดไปพอสมควรนะครับพวกเขาโดนทางทีมชาติเดนมาร์กครับบุกมาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ต้องการสามแต้มนะครับแล้วก็ตัวหลักๆครับวันนี้ก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตนะครับนักเตะอย่างคีเลียนเอ็มบาเป้และก็ราเฟลวารานนะครับส่วนตัวหลักคนอื่นๆที่เหลือนะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับคาริมเบนเซม่าอองตวนกริสมันนะครับรวมถึงพี่น้องเอนองเดสครับก็สามารถลงเล่นเป็นแกนหลักให้กับทีมในวันนี้ได้นะครับข้ามมาดูที่ทางฝั่งทีมชาติโครเอเชียนะครับเกมแรกนี่ก็ถือว่าเน่าพอๆกันเลยครับเล่นในบ้านนะครับแพ้กับออสเตรียไป ศูนย์สาม นะครับแล้วก็ตัวหลักๆวันนี้นะครับต้องรอลุ้นเช็คความฟิตของอีวานเปริซิชนะครับแล้วก็นักเตะอย่างยอสโกกวาดิโอครับตัวหลักๆค่ำคืนวันนี้ครับแน่นอนครับจะนำทัพโดยตัวเก่าอย่างลูก้าโมดิชครับอังเดรคามาริชนะครับแล้วก็มาเตโอโควาซิชนะครับก็จะเป็นตัวหลักในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่นี้นะครับ head to head เจอมาแปดเกมก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่าฝรั่งเศสไม่เคยแพ้ให้กับโครเอเชียเลยแม้แต่เกมเดียวครับชนะไปหกเสมอสองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับผมชอบความคมของฝรั่งเศสมากกว่านะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับทางฝรั่งเศสมีนักเตะคาริมเบนเซม่าอยู่นะครับก็เชื่อว่าความคมน่าจะดีกว่าส่วนเกมรุกของโครเอเชียนะครับหลังจากหมดยุคของมาริโอมันซูคิชไปนะครับผมมองว่าประสิทธิภาพลดลงไปพอสมควรเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ทีเด็ดทีขาดฝรั่งเศสมีมากกว่าเกมรุกดีกว่าครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทางทีมชาติเดนมาร์กไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างออสเตรียนะครับคู่นี้นะครับผลงานในเกมแรกในการเปิดฉากยูฟ่าเนชั่นลีกก็ดีมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับเดนมาร์กบุกไปชนะฝรั่งเศสที่สตัดเดอฟรองก์สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางทีมอย่างออสเตรียนะครับก็บุกไปชนะโครเอเชียสามประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับทางฝั่งของเดนมาร์กครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างอันเดรสคอนเนลิอุสครับคริสเตียนอิริกเซนนะครับรวมไปถึงเปียร์ฮอยเบียกแล้วก็ทางโจคิมเมเล่นะครับส่วนทางฝั่งของทีมอย่างออสเตรียนะครับเกมนี้ก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตของดาบิดอาราบานะครับแล้วก็จะนำทัพโดยนักเตะอย่างมาเซลซบิเซอร์นะครับคอนราดไลเมอร์นะครับมาโกอานาโตวิชครับคู่นี้นะครับสถิติ head to head ที่เจอมาหกเกมก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่าเดนมาร์กดีกว่าเยอะครับชนะไปห้าออสเตรียชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับแล้วก็ผมมองว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้าผมมองว่าความกลมกล่อมนะครับของทางฝั่งเดนมาร์กชุดนี้มีมากกว่าทางออสเตรียนะครับเชื่อว่าเกมนี้เดนมาร์กน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้ครับดังนั้นเกมนี้เชียร์เดนมาร์กไปได้เลยครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติบราซิลไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับเล่นเกมกิรินชเลนจ์คัพกับญี่ปุ่นคู่นี้จะเตะเร็วหน่อยนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับสำหรับบราซิลครับผลงานช่วงหลังพวกเขาร้อนแรงสุดๆครับสี่เกมหลังสุดชนะรวดแล้วก็เกมรุกนี่โหดสุดๆครับยิงประตูคู่แข่งไปสิบเจ็ดลูกจากสี่เกมหลังสุดนะครับเกมรับเสียประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองตัวหลักๆลงเล่นกันได้ครบเลยครับเนย์มาร์ครับวินิซิอุสจูเนียร์คาเซมิโลฟาบินโญฟิลิเป้คูตินโญนะครับเตียโกซินวานะครับส่วนทางทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผลงานช่วงหลังอาจจะดีก็จริงครับแปดเกมหลังสุดไม่แพ้กับใครมานะครับแล้วก็ชนะไปเจ็ดเสมอหนึ่งนะครับแต่ว่า head to head ครับพวกเขานี่เป็นรองบราซิลเยอะครับเจอกันมาเจ็ดเกมก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยชนะบราซิลได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับเป็นบราซิลชนะไปห้าแล้วก็เสมอสองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเจอกันอยู่ในช่วงที่บราซิลนี่กำลัง top form ด้วยผมก็เชื่อญี่ปุ่นนะครับถึงแม้ว่าจะดีอย่างไรก็ตามนะครับแต่เรื่องของความแข็งแกร่งก็ต้องบอกว่าเป็นทางบราซิลแล้วครับที่ถือว่าดีกว่าและช่วงนี้กำลัง top form ด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์บราซิลไปได้เลยครับเชื่อบราซิลจะชนะและจะชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ